ธรรมสาวนาการโอ อายัมปะทันตา วาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิอากาศโลก สวาขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิมีแตงทองเถ่าแก่มานางล้อมเต็มถันบริวารและดอกไม้ กำปลายใต้แลนมาเผือกำปลายเหนือแลนมาสูงทุกหมู่พร้อมเถ่าแก่และวงตามาซอยย่อผ้าขวนหลานไว้ให้แก่นมาซอยย่อผ้าแน่นหลานไว้ให้มัน พันปีตั้งโลและข้ายาได้มาบังเบียดเจ้าเด้อผงมูเจ็บป่วยไข้สันนันยาได้มี ถึงฤดูปีตั้งความสบายขอให้มาห่มหอขอให้สองผัวเมียนี่แหละได้ยหออาจอ่างเมื่อสร้างส่วนบุญ คุณสีเจ้าคุณพระธรรมอันดวงให้น้อยให้เจ้าใหญ่ไปเราให้ใหญ่ให้เจ้าใหญ่ขุนมือมุ่งคุณของเจ้านางแก้วเจ้าหักมีโศกแล้วใจก้อยเพี้ยนเอาว่ามาเยอะขวัญเอ้ย
มาเด้อขวัญเอ
ขว้นผัวให้มาส้นเมียนี่นำถึงยามคำให้เจ้าเขาบ่นอนหัวเฮียงหมอนให้มีใจหักหอ
ย อ่าขวัญไปอยู่ทางใดไปเที่ยวทางใดก็มาสามือนี้วันนี้เด้ อ มือนี้เป็นมือที่ว่า
ให้เจ้าตั้งใจต่อทำแต่ความดีความสุขเมียเพียงพอบ่หน่อย
มงคล มงคลและก็สมรส ถ้าไม่เป็นวันมงคลจะไม่มีงานนี้เกิดขึ้นนะคะ
แรงคำก้อยให้เจ้าอยู่สวัสดีสัตตาธรรมา
อ่าเมื่อมีมงคล ก็มีงานสมรสค่ะ
ไสยสูภวังไสยมังการพื้นกาเมืองมุงดินขอมีหอเย็นหลังสูงก็ปราบหงมาศาสแขนหิงอาสาใน
ณตอนนี้ทุกอย่าง
ให้ในเฮือนองค์นำแก้วหลังนั้นพอให้แล้วแก่ลูก เจ้าเป็นลูกสะใภ้ให้เจ้าฮักแม่ผัวอย่าได้เว้านัวนัวควรผัวเสื่องสู้เจ้าหูแล้วนักปราชญ์ฟังธรรม ถึงเดือนใดไล่ไก่ให้เจ้าว่าโซ
สลับแขนซ้ายขวาค่ะ
ไล่หมาให้เจ้าว่าเสีย
สลับแขนซ้ายขวา
ไล่งัวไล่ควายวันปีเดือนเจ็ดคำแปดคำให้เจ้าอยู่จำศีลวันสิบสี่สิบห้าคำให้เจ้ายินดีตักบาตร จานได้ขาดทานศีลควรตาให้มาอยู่ตายี่แยมควรแจมและควรข้างควรเอวบางดังควรนมพำพอ
มอสรีสอร์ทสุดยอดเลยนะคะ โรงแรมแมมมอธของเราเนี่ยนะคะสุดยอดนะคะใครต้องการมาจัด การค่ะ ขอบคุณเสียงปรบมือค่ะขอบผู้ใดปรบมือถึงลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนะคะ อ่า อ่าผู้ใดผู้ใดปรบมือได้รางวัลที่หนึ่งเลยอ่าตอนนี้ดาราแบงค์ผูกให้นะคะทิติมหาโยดารักษ์อ่าเทนไฟเทนดังมากเลยนักมวยนี่นะผู้ใดมีศัตรูมาเอิญแบ่งโลดเด้ออ่า เพนไฟเทนชนะนะคะเนี่ยผู้ใดมีศัตรูไปซอยเพนโลดเด้อแบ่งเนี่ย ไม่ได้ทำเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์แสดงว่างานนี้ แบงค์เป็นคนออกความคิดเลยคะ อ่าซึ่งวันนี้เรานั่งระยะห่างผ่านการตรวจวัดอุณหภูมินะคะคุณยายผ่านการตรวจวัดอุณหภูมิมี อ่า ครบทุกอย่าง ในการ ค่ะขอบคุณค่ะ เอาดีใจเนาะในลูกไผ่งามค่ะลูกไผ่งาม ค่ะไม่ใน ค่ะแม่เฒ่ากับแม่เฒ่ากับใจดีเนาะอ่านพอพอลุงทหารกับพอปากพอเบาแล้วนางเซ้ยปากพระพุทธรูปนะค่ะจะเป็นอ่อนซ่อนเป็นตะ แล้วก็คุณครู
ตลอดไปนะคะ โอเค ค่ะ ขอบคุณค่ะ โอเคค่ะ แล้วก็ขอบคุณเจ้าบ่าว
แม้ว่าใครจะดีสักแค่ไหน ความรักทั้งหัวใจ จะยังเลือกเธอคนเดียว